โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาสอนวิธีการสร้าง method นะครับ เพื่อดักอีเวนต์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัว template นะครับ ก็ใน Vue 3ทำยังไงนะครับ ก็ในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ทำการ commit นะ ในแต่ละคลิปผมก็จะทำการ commit นะครับ แล้วก็นำ source code ขึ้น Git ก็สามารถไปดูจาก commit ตรงนี้ได้ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น EP 4 นะครับ ก็เนี่ยมาที่ตรงนี้ refresh เราอยากจะดูเนื้อหาตัวไหนแล้วก็คลิกไปที่ commit นะครับ มันก็จะมีแต่ละ commit อันที่เป็น EP 1 EP 2 นี่ผมไม่ได้ทำเพราะมันแค่เป็นการปูพื้นนะครับ โอเค กลับมาตรงนี้นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะทำการ yarn serve อีกครั้งหนึ่ง ในคลิปนี้ผมจะทำการเพิ่มปุ่มมาปุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เอาละผมจะเพิ่มปุ่มที่บริเวณนี้แล้วกัน button นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า add แล้วกันนะครับ ง่ายๆ ดังนั้นผมจะทำการดัก event การคลิกใน Vue นะครับเวอร์ชัน3 ก็คล้ายๆเหมือน Vue เวอร์ชัน2นั่นแหละ ก็คือเราสามารถทำการดักการคลิกในการใส่ at sign click นะครับ ซึ่งชื่อเต็มๆมันคือเขา v on แต่ว่าไม่ค่อยมีคนพิมพ์เต็มๆหรอกเขาจะพิมพ์เป็นตัวย่อกันก็คือ at sign click ตรงนี้เราจะต้องทำการระบุชื่อฟังก์ชันเข้าไปนะครับ ผมก็จะเป็นคำว่า on นะครับ click add นะครับ ซึ่งชื่อฟังก์ชันตรงนี้ไม่ต้องใส่วงเล็บเปิดปิดนะครับไม่ต้องใส่ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเขาไม่ใส่กันก็จะเป็นอย่างนี้แทนนะครับ คราวนี้วิธีการประกาศฟังก์ชันคือยังไงนะครับ บางคนก็จะเล่นประกาศใน return เลยเหมือนกับที่ผมเคยสาธิตดูว่าเราสามารถประกาศบน ตัวแปรบน return ก็ได้ แต่ว่ามันดู เถื่อนไป ถ้าเป็น Vue 2เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยจะประกาศภายใต้บล็อกนี้ชื่อว่า method นะครับ แต่ว่า ใน Vue 3 เขาจะไม่ทำอย่างนั้นกันนะครับ เราจะสามารถประกาศฟังก์ชันภายใน setup ได้เลย นะครับ ก็วิธีการก็คือเราจะทำการประกาศฟังก์ชันเป็นแบบ arrow function นะครับ แบบนี้ครับ constant นะครับ แล้วก็อย่างนี้ โอเคนะ บางคนก็ถ้าเกิดจะมองง่ายๆนะครับ ก็อาจจะมองว่ามันคล้ายๆเหมือนกับการประกาศ functional variable แล้วกัน มองง่ายๆอย่างนั้น อันนี้คือชื่อฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบโล่งๆ ยังไม่ทำอะไรนะครับ ผมก็จะทำการ return ก่อนจะว่าตรงนี้ error นะครับ เนื่องจากคุณยังไม่ return เจ้าตัวฟังก์ชันออกไป มันก็มองฟังก์ชันเหมือนตัวแปร คราวนี้ผมก็จะเริ่มทำการนะครับเขาเรียกว่าลองให้ ในโค้ดในฟังก์ชันเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรของค่าเขา นะครับ แล้วก็อาจจะมีการ debug นะครับ ก็เบื้องต้นก็อะไรเขา1นะครับ เท่ากับ เขา1บวก1นะครับ ก็ดูซิมันจะเพิ่มไหมดังนั้นผมจะทำการปริ้นค่า log โดยใช้ console.log นะครับ วงเล็บแล้วก็พิมพ์คำว่าเขา1นะครับ เท่ากับนะครับ แล้วก็บวกนะครับ ตามด้วยคำว่าเขา1นะครับ ประมาณนี้ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเอากลับมาที่ตรงบริเวณนี้ ผม refresh หนึ่งทีนะครับ จะเห็นปุ่ม add ผมกดครับ จะเห็นว่าตัวเลขไม่เห็นเปลี่ยนเลย แต่ถ้าเกิดผมทำการคลิกขวาแล้วก็ inspect นะครับ นะแล้วก็มาที่ console นะครับนะตรงนี้ คุณจะเห็นว่าตัวแปรจริงๆมันเปลี่ยน ค่าตัวแปรเปลี่ยน แต่ UI ไม่เปลี่ยน โอเคไหมครับ UI มันจะไม่เปลี่ยน เนื่องจากอะไรครับ ก็เนื่องจากที่บอกคือ ถ้าเกิดเป็นตัวแปรธรรมดาเนี่ย เวลาที่ ค่ามันเปลี่ยนมันจะไม่ส่งผลกับ template ซึ่งชื่อวิชาการมันเขาเรียกว่า no side effect ถ้าเราต้องการสร้างตัวแปรที่มี side effect กับเจ้าตัว template นะ ใน Vue นะครับ มันก็จะได้แก่พวก ref นะครับ พวก reactive พวก watch ตอนนี้เราจะมาพูดเรื่อง ref กัน คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็นลักษณะของเจ้าตัวเขา2ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เราใช้ตัวแปรนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับ โดยที่เวลามันเปลี่ยนแปลงค่าแล้ว template มันไม่เปลี่ยนเนี่ย ถามว่าอย่างนั้นเราไม่ควรใช้ตัวแปรอย่างนี้เลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ตัวแปรอย่างนี้ก็ยังคงควรใช้อยู่ แต่ใช้ในกรณีที่เราต้องการจะสร้างตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงและไม่ส่งผลทำให้ template ต้อง refresh นะครับ เพราะถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงตัวแปรพวกนี้บ่อยๆนะครับ อาจจะเป็นตัวแปรที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบถี่มากนะครับ เป็นระดับ millisecond เลย แล้วคุณทำให้ UI มันต้อง refresh ตลอดเวลา มันก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน ดังนั้นมันก็ยังจำเป็นต้องใช้ แต่จะใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ตัว template มัน refresh หรือเราคิดว่าไม่จำเป็นต้อง refresh นะครับ เพื่อจะให้ template เรามันไม่ทำให้ CPU ฝั่งของลูกค้าเนี่ยทำงานหนัก โอเค คราวนี้ผมจะลองทำการสร้างนะครับ เป็นอีกสัก method หนึ่งแล้วกันเนอะนะครับ ผมขออนุญาตแก้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้เป็น add one แล้วกันนะ โอเคป่ะ แล้วก็นี่ก็ add one นะครับ โอเค นี่ก็ add two แล้วกันนะครับ จะได้อิสระจากกันเลยเนอะนะครับ ถ้าถามผมนะ ผมว่าเราเป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยโค้ดเวลามาไล่เดี๋ยวจะงง ก็โอเค นี่ก็เป็น add one นะครับ อันนี้ก็ add one แล้วผมก็ทำการโคลนนี่มาชุดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นนี่ แต่ผมจะลองใส่ตัวนี้เลข 2 เข้าไปนะครับ เลข 2 เข้าไป เลข 2 เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คอมมานะครับ แล้วก็เป็นเลข 2 เข้าไป ประเด็นก็คือคุณเห็นว่ามันจะแดงใช่ครับ คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรที่สร้างมาจาก ref นะครับ หรือพูดง่ายๆตัวแปรที่มี side effect กับตัว template เนี่ย ถ้าเราใช้ ref มันจะบังคับว่าเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงค่ามัน หรือเข้าถึงค่ามันก็ต้องผ่าน method ชื่อว่า dot value เสมอ นะครับ ก็พูดง่ายๆคือมันจะไม่ได้แบบ อนุญาตคุณแตะโดยตรง คือตัวแปรนี่มันจะเหมือนกับเป็น object อีกทีหนึ่งนะ คุณต้อง dot value เวลาคุณจะอ้าง คุณก็ต้อง dot value เหมือนกัน แต่จุดสังเกตมันคือใน template เวลาคุณอ้างมันนะครับตัว template เนี่ยนะตรงเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้อง dot value นะครับไม่ห้ามใส่นะ dot value ไม่ต้องใส่นะครับ แต่เวลาคุณอ้างในสคริปต์นะครับ ไม่ว่าจะอ้างหรือทำการเปลี่ยนแปลง คุณต้องผ่าน dot value เอาละคราวนี้มาดูกันว่าถ้าแบบ ref มันจะดีกว่าไหม ผมขออนุญาต refresh ก่อน ผมกด add เห็นนะ ไม่เปลี่ยนนะครับ add 1นะไม่เปลี่ยน add 2ปุ๊บ เปลี่ยน เห็นนะนะครับ add 1ไม่เปลี่ยน add 2เปลี่ยนนะครับ นั่นแหละนะครับ คือบทบาทของการสร้างตัวแปรด้วย ref ก็คือตัวแปรที่เป็นลักษณะมี side effect ก็คือมีผลกระทบนะครับกับเจ้าตัว template นะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้าง method แล้วก็เห็นภาพเกี่ยวกับการทำงานของ ref มากขึ้น โอเคครับ สวัสดีครับ